ตอนเรื่องของโนบิตะที่โนบิตะไม่รู้เรื่องฮ่าฮ่า้ทอดแป้ทอดกันเหรออะจะเออฮฮอืมคือว่าชิสุกะเขาบอกว่าที่บ้านมีแป้งทอดอร่อยอร่อยก็เลยชวนพึกับตัวารอมอนไปด้วยนะหาไปเลยไปเลยไปเหรออยะโนบิตะแม่จะออกไปข้างนอกเฝ้าบ้านทีนะจะเออ ช่วงนี้ขโมยชุกชุมด้วยนะล็อกประตูให้ดีๆล่ะคโอ๊ย<ห>ใจร<ห><ห>้าย<ห>จังเลยไม่ถามก่อนเลยว่าว่างหรือเปล่าที่สุกกะกำลังรออยู่แท้ๆ <c oughs> อ้าเป็นไงรออยู่นะแฟนถอดตัรอเ้ออยู่แท้ๆเลยฮาไม่เป็นไรออกไปกันเถอะแต่ว่าถ้าขโมยเกิดเข้าบ้านแล้วก็เป็นเรื่องแน่จะเยอะจริงสิจริงสิอาจจะมีของดีอยู่นี่นะกระดาษก๊อปปี้สามมิติ อะไรนะ่ะแค่กระดาษธรรมดาอา้าวลอกขึ้นไปนอนบนนั้นเลยอเอนอนเนออแบบนี้เหรอเอชื่อว่ามันแปลกๆนะเอาละลุกขึ้นได้แล้วละอือฮะนี่ไงก็ปี้รูปโดพิตาเสร็จแล้วแต่ของแบบนี้จะให้เฝ้าบ้านได้ยังไงกันเล่าอ๋อฮะนี่นี่นี่เห็นไหมเหมือนเลยลค่อยค่อยนูนขึ้นมานี่นี่นี่เหมือนเลย อเหมือนเหมือนตัวฉันปีแล้วใช้เจ้าดีนะเฝ้าบ้านแทนดีกว่าออเบาด้วยแฮะฉันว่าให้ยืนเฉยๆแบบนั้นดูไม่เท่เลยออ่ะก็จัดถ่าทางตามที่ต้องการได้นะจริงหรองั้นก็ต้องให้โพสต์ทาแบบนี้เลยนี่นี่นี่ี เอ้าเอาไงล่ะเอาไงแบบนี้คงไม่กล้าเข้าบ้านแน่เลยอ่ะฮ่าใช่ใช่วางใจได้เลยไปกันเถอะจุ๊บง่ายงะพี่ตะทำอะไรอยู่วะนะทำท่าแบบนั้นหมายความว่าไงอย่ามีเรื่องอ่ะได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้พูดบ้างเด้ฮะไม่พูดตึกโอ้โหคื้ยืน เฮ้ยแกแกเป็นโนบิตะแท้ๆบังอาจนักนะย่าย่าจีซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายป๊บป๊บปุ๊บป๊บปไม่โดนไใครจะยอบแพ้กาอย่าแกเอาไม้อออไปขังเออยอยปากเสาให้วันนี้จะยอมยกโทษให้ก่อนก็ได้ไปละ ปีสามิติเหรออืมสนุกมากเลยล่ะงอมมลองได้ดูไหมล่ะเอามา<ย>งออร่อยเหรออ๋อโอ้โหโอ้โหมาอืมอืมไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงอมมามามาานี่นี่นี่โอ้โหเยอะแยะเลยฮ่มีความสุขจังเลยถ้าทั้งหมดนี้กินได้จริงๆคงสุดยอดเลยนะมาช่วยแม่รดน้ำในสวนหน่อยอสิลูก อ้อค่ะแม่ขอโทษนะจ๊ะฉันลงไปแป๊บนึ่งนะอบิตะนึกว่าวันนี้จะได้เล่นกับชิสุกะแบบสบายๆซะอีกเออจริงด้วยเดี๋ยวสิอ๋อโอเคแล้วยังออแล้่นี่ไงได้แล้วเอาเลยนะเอาเลยเปิดปั๊บชิสุกะทำอะไรอยู่นะรีบลงมาช่วยแม่สิ หนูช่วยอยู่แล้วไงคะแม่ไม่ตายแล้วอ่ออ่อเอทำไมทำไมมีชีสุกะสองคนเหรออเอบเจอออออีกนิดว้า แต่เห็นหกวายบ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 ายจึกโอ้ยโอ้ยโอ้ยรอดตายไปทีขอบใจมากนะอ่าอ่าเอ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้นิ่มๆเอ้ยงงนะเนี่ยเออนี่ยอดเลยยอดเลยเออเออเฮ้อ่าอะไรเนี่ยมีขึ้นงอกมาได้ยังไงทุกอย่างเลยเนาะ อออเออซินเดอเรลล่าเอเอ้ยพูดเธอหน้าเองเหรอโอ้โหเด่นมากเลยฉันกลัวว่าพูดเธอจะอินชาเลยกล่าวว่าจะแอบขับรถไปเที่วยวโดยไม่บอกแท้ๆเชียวนั่นนี่แต่ว่ามันคงจะเด่นเกินไปเนอะรถใหม่จาพี่ซินเคิจินี่ละ ลองนั่งกันเถอะไปเลยนั่งเลยนี่เราขับรถไปเที่ยวกันมั่งนะเฮ้ยไม่ได้หรอกถึงรูปทรงจะเหมือนเปรตแต่มันวิ่งไม่ได้หรอกงั้นเหรอเฮ้ยโนบิตะฮ้ใจเอ็นเมื่อกี้นี้จะทำได้เจ็บแสบนักนะอะไรเหรอเรื่องอะไรเหรอเตรียมใจเอาไว้ได้เลยว่าโดนแน่หยุดนะหยุดไปหยุด ไปเนอต่อยแกเล่นหนีแบบนี้มันขี้คาดีนะมันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ยเฮ้ยเอ่ออืมเธอทำร้ังเธอทำไมข้างบนนั้นมีอะไรอย่างนั้นเหรอเยออ้าวเธอจะหอีหม่ทโทบหนีดีกว่า หยุดเดี๋ยวนี้เลยมันเบาอ่ะนะก็ลอยไปตามลมได้ดีจังเลยเหมือนขับรถกลางอากาศเลยบินได้เลยดูนั่นสิน,สนักนสโอนี่นะเอ้ยแสดใครเรียกฮะฮะฮะโนบิตะ ทำไมถึงก็รถของเราบินบนฟ้าได้ด้วยนะสิแถมไปกับเตาเส้นฟ้วยเ่ะไอนแล้วนะบินฟรีแค่นั้นหน่อยแน่โชคดีจังเลยที่จุราเสร็จเร็วโนบิตะขอบใจที่ช่วยเฝ้าบ้านนะโนบิตะอนนออโนบิตะแม่บอกแล้วแท้ๆว่าให้อยู่เฝ้าบ้านจริงๆเลยเด็กคนนี้ มีใครโดดลงไปในน้ำแล้วะเหรอหอะไรอะหรอเหรอหรอเออเหแอเหอเหรอนจัอเูกแม่อเอเอเงรอเกรอเหรนจังอเลยอเหนอเหเออเหรอเหรอเหรอหเหอเเอออาเห เออสวัสดีค่ะพี่คะดอกไม้ใส่ยจังเลยนะคะขอบใจนะจ๊ะเฮ้โอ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 ้ตาเห็นยอนค่ะสวัสดีจังเลยโอ้ยเอ๊ะทำไมอ่ะเอ๊ะไหนเนี่ยโอ้ไอติดค้างอยู่บนต้นไม้ได้เออโอ้ยมีอะไรเหรอชิสุกะ นาบีต่ากำลังรออยู่ะอ้าเออว่ายหาแล้วมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไงเนี่ยสงสัยที่ใจแอนพูดถึงเมื่อกี้คงเป็นหุ่นคอพปี้นี่แน่เลยอ่ะโอ้ยเรามาลงมาดีนะเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้เรื่องฝ้าบ้านก็จ้าแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเร็วๆร็วถ้าไม่รีบกลับไปโดนสวนยับแน่เลยโดนแน่โดนแน่เจย คือคือไปทำจนได้อโนบิตะเออคะอ้ยอุ้ยแหมลาตเวเหนื่อยไหมคะที่นี่บ้านของคุณโนบิตะใช่ไหมครับค่ะเอานี่เธอเมื่อกี้ได้ขอบใจมากเลยเพราะเธอช่วยชี้ตัวขโมยแท้เลยแล้วเลยตามจับตัวได้น่ะเออโนบิตะช่วยจับขโมยเหรอ แต่นั่นมันคนละเรื่องกันคนอย่างลูกนะอ๋อแล้วเขาก็โดดลงไปช่วยลูกชายของฉันที่กำลังจะจมน้ําด้วยล่ะค่ะเอออผมเองก็รอดตายมาได้โดยไม่บาดเจ็บกัเพราะเขานี่แหละครับมันยังไงกัน่ะอฉันก็น่ะแต่อยู่เฉยแบบนี้เหมือนจะมีประโยชน์กว่านะต้องขอบคุณมากเลยนะครับจริงๆเลยง่ั้นเลยค่ะเอไหมละค่ะ ยังไงก็เป็นเรื่องกันนะไม่ตายจริงเหรอคะจะต้องตาบเหรอคะแแน่ละคะไม่ต้องหลอกนะคะหอ้มากนะครับ